ตัวอย่างที่ 1 การคูณเลข 2 หลักนะครับ ก็คือเอา 32 มาคูณกับ 11 นะฮะ เราลองมาดูวิธีการทำครับ ถ้าน้องๆที่เคยเรียนมาแล้ว หรือเคย ทำการคูณลักษณะอย่างนี้มาแล้ว ก็ลองตั้งคูณดูครับ แล้วก็ไปดูวิธีการทำนะฮะ อันนี้ก็มาดูกระดานมหัศจรรย์ของครูนะฮะ เราก็เริ่มอย่างนี้ฮะ เอาตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณ โดยที่ให้หลักหน่วยก็อยู่ตรงกันนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเราจะเอาตัว หลักหน่วยตัวนี้ ของตัวคูณตัวนี้ไปคูณหลักหน่วยแล้วก็คูณหลัก10นะครับ เช่น1คูณ2 1คูณ2ก็ได้2 1คูณ3ก็ได้3นะฮะ อันนี้ใช้แม่1นะฮะ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เสร็จแล้ว เอาเลข1ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นหลัก10ตัวนี้คูณ2คูณหลักหน่วยตัวนี้ ก็มาวางไว้ที่ตรงนี้1คูณ2ก็ได้2 1คูณ3ก็ได้3ไว้ข้างหน้านะครับ วางเยื้องๆกันทำไมต้องวางเยื้องกันตรงนี้ เพราะว่า1ตัวนี้เนี่ย มีค่าเป็น10นั่นเอง เป็นหลัก10พอหลัก10ปุ๊บนี่นะ1คูณ2 10คูณ2ก็เป็น20เห็นไหมนี่คือ20ไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องใส่เพราะว่าเป็นเลข0ไม่ต้องใส่นะฮะแต่มาวางเยื้องเนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น20นั่นเองนะฮะ เพราะเนี่ยพอได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวเลขตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันนะครับ ก็2ตัวนี้มาบวกกับ0ก็จะได้2 3มาบวกกับ2ก็จะได้5 3มาบวกกับ0ข้างบนไม่มีอะไรก็คือ0นะฮะก็จะได้3นะครับ ลองตรวจคำตอบดูครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราท่องสูตรคูณแม่11ได้11 2เป็น22ใส่2ทด2ลองดูนะฮะ11 2เป็น22ใส่ตรงนี้เลย ใส่2ทด2นะชูขึ้นมา2นิ้วหรือทดในใจก็ได้11คูณ3เป็น33 33บวก2เป็น34 35ก็ใส่35เข้าไป ตรวจคำตอบก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแม่11คือในช่วงแม่2ถึงแม่12ที่เราท่องได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะคูณโดยตรงเลยก็ได้นะครับ แต่เมื่อ ที่เราทำตอนแรกตัวนี้เนี่ยเป็นการคูณเลข2หลักนะฮะซึ่งถ้าเป็นแม่ที่มันมากขึ้นเนี้ยบางทีเราท่องยังไม่ได้ก็ใช้วิธีคูณนะครับ คูณทีละหลักเอานะฮะ น้องๆก็ลองไปทบทวนลองทำดูนะครับ จดใส่กระดาษและลองคูณดูซิออกมาได้ไหมนะฮะเป็นตัวเลขตัวนี้หรือตั้งโจทย์ขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำไปแล้วเนี่ยเรายังต้องกลับไปทำที่แบบฝึกปฏิบัติและก็แบบทดสอบนะครับ ซึ่งเอาไปใช้เยอะเหมือนกัน ตัวอย่างถัดมานะครับ48คูณ12ได้เท่าไหร่ น้องๆที่ท่องสูตรคูณแม่12ได้ก็ลองคูณดูครับใช้วิธีเหมือนในตัวอย่างที่1ว่าคูณเอาแม่12คูณไปเลยนะฮะดูซิว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้างหรือคูณทีละหลักก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง2วิธีทำนะฮะ แล้วก็ลองคูณทีละหลักก่อนนะครับเอา2คูณ8 2 8เป็นเท่าไหร่ฮะ2 8 16ใส่6ทด1 2 4เป็น8ก็เป็น9กับที่ตัวทดนะฮะเป็น9ทีนี้1คูณ8 1คูณ8ก็ได้เท่าไหร่ฮะได้8 1คูณ4ก็ได้4ก็ใส่4เข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาบวกกันฮะ ก็6ก็ได้6 9บวก8เป็นเท่าไหร่ฮะ เป็น17ใช่ไหมใส่7ทด1นะฮะทด1 4บวกกันกับทดที่ทดมา1ก็เป็น5ตกลง48คูณ12ก็จะเป็น576นะครับลองตรวจคำตอบดูครับ ถูกต้องนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็นแม่12ใช่ไหมฮะ แม่12นี่เราท่องสูตรคูณแม่12ได้ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เช่น12 8เป็น96ใส่6ทด9ทด9 6 7 8 9 12 8เป็น96ใส่6ทด9 12 4เป็น48ก็49 50 51 52 53 54 55 56 57นะครับก็ใส่57ไว้ที่ตรงนี้ ตรวจคำตอบ ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ เราสามารถที่ทำได้หลายวิธีนะครับก็ต้องดูนิดนึงว่า ตัวเลขมันมากไหมถ้าไม่ถึง12ก็ คูณไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเกิน12ก็คูณไปเลข2หลักซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นในตัวอย่างถัดไปนะครับ